เดี๋ยวเดินไปใหม่ครับ ไปแดนเทพใหม่ครับ อืม บอสหมัดน่าจะล่าง่ายสุดแล้วอืม ผมคิดว่าบอสหมัดน่าจะหายไปแล้วนะ ตรงนี้ไม่เห็นบอสหมัดเลยนะ อันนี้ห้องแรก ห้องแรกน่าจะไม่มีบอสเลยปะคนดูคิดว่า เดี๋ยวขออนุญาตหามันก่อน ผมไม่เห็นบอสเลยว่ะห้องแรกอะ อ๋อห้องแรกไม่มีบอสขอบคุณครับ ผมไม่เคยไอ้นี่ไง โหแปลว่าพวกคุณนี่ขาแลน แลนขาแบบ ขาโจนี่หว่า จะมีแต่ A ถึง F ผมมีห้าห้องเลยเหรอ A B C D E F หกห้องดิ เชี่ยของแท้ เมื่อกี้ นี่นี่นี่บอสหมัด โอ้โหบอสหมัดของแท้มึงดูมันใส่เฟน มันบอสหรืออะไรบอสครับ F มีสองตัว โอ้โห อย่างตึง นี่นี่นี่ โอ้โห อย่างเท่แม่งใส่ผมเลดล็อกด้วยมึง อย่างเท่ ถ้ายังไม่ผิด นี่นี่ให้เห็นชัดๆเลย นี่นี่โอ้โห อย่างเท่ บอสแดนใช่ครับผมบอสบอสแดงครับ ตีให้ดูหน่อยตีไม่ได้ครับมันเป็นตัวผมผมเอาตัวสตรีมเมอร์มาดูนะ เดี๋ยวตีมันจะขัดกฎเกณฑ์ของเกมนะครับ เดี๋ยวว่า ผมตีไม่ได้จริงๆนะครับต้องขออภัยด้วย อ่ะเดี๋ยวพาไปดูบีนะครับเมื่อกี้หมัด นะครับ เดี๋ยวมันจะผิดกฎเกณฑ์นะฮะ เรามาเพื่อที่จะรีวิวเซิร์ฟให้เพื่อนดูนะครับ แล้วมาครับผมเจอเป็นบอสดาบครับเมื่อกี้ยังเป็นบอสหมัดนะฮะตรงนี้โอ้โห นี่ครับ นี่นี่อย่างเท่อะ เอา แล้วมันเดินแบบมันเดินธรรมดาด้วยนะเออเป็นอย่างเท่เลย มันเดินยองธรรมดาอย่างเงี้ย <laughs> โคตรตึง บอสผมแดงไหนอันนี้อันนี้คือบอสผมแดงใช่ไหมไอไอตัวเนี้ย แต่ทำไมผมมันดำวะคนดู อันไหนอันไหนคือบอสผมแดงอะ หรือว่าเขาเรียกกันว่าบอสผมแดง อ๋อไม่ใช่ไหม อันนี้มาห้อง C นะเพื่อน อ๋อผมแดงอยู่ E อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะไปดู E นะ อันนี้เรามา C นะครับ พาเพื่อนมา C นะครับ นี่ปะ อันนี้เฟนปะไม่ใช่ เดี๋ยวหาบอส C ก่อน อันนี้ผมผมเพิ่งเคยมาเหมือนกันนะเพื่อนอยากจะเห็นเหมือนกันว่า มันมีอะไรบ้างเนี่ยครับ ที่น่าสนใจใน ในนี้นะฮะ เออแล้วมัน drop อะไรบ้างครับเพื่อนๆนี่ นี่ครับบอส C นะครับจะ drop บอส C นะครับจะเป็นธนูนะเพื่อนธนูเฟนของแท้ เออธนูเฟน เหมือนเซิร์ฟจริงมากใช่ใช่ ผมแดงอยู่ E จัดไปครับผมนี่ครับบอส C บอส C จะเป็นธนูนะครับธนูเฟนตึงๆนะฮะ บอสแดง drop กล่องแร่ขัดใหญ่ drop อาวุธแดนครับ อ๋อ drop อาวุธแดนเลย เป็นอาวุธเฉพาะแดนเลยใช่ไหมครับ บอกเลยครับผม อย่าพึ่ง อันนี้ผมมาตรงไหนแล้วเนี่ย อันนี้ผมอยู่แดนดีนะครับ แดนดีเพื่อนๆ น่าจะเป็นของพระหรือเปล่า น่าจะเหลืออาชีพพระอาชีพสุดท้ายนะครับ นี่ครับ พระชุดบวกเจ็ด ธนูวงดวงจันทร์ อ๋อ อันนี้ครับพระ แม่งใส่ชุดอย่างตึงดูดิ โห อย่างตึงครับ อย่างตึงอะครับ อันนี้คือพระนะเพื่อนๆ อันนี้ดีนะ อันนี้คือดีนะครับ เดี๋ยวเราไปดู E นะครับ เดี๋ยวเราจะไปดู E นะครับ ว่าบอสผมแดงเป็นยังไงนะครับ นี่นี่นี่บอสผมแดงด้านในหรือเปล่า ไหนคนบอกว่าผมแดงอย่างตึง ไหนว่าผมแดง อ่า invisible yes yes อ่า I'm visible because uh, I'm streamer show present this serve you know เซิร์ฟนี้แลกกับเงินเท่าไหร่ อ่า เดี๋ยวต้องให้ทางทีมงานชี้แจง อันนี้ผมไม่ทราบเรื่องราคาเลยฮะ เพราะทางนี้ก็มาเหมือนกับว่ามาแนะนำเซิร์ฟเฉยๆนะครับ ตัวมันจะใหญ่ๆ ธนูจะ drop จากโรงไฟฟ้าไม่ใช่แดนเทพ อ๋อ เปิดยังเปิดแล้วนะ เปิดแล้วนะ ใครจะโหลดมาโหลดเลยเนี่ย เออ แดนเทพเนี่ย เข้ามาได้ด้วยเนี่ยผมเนี่ย เออ มาดูแบบพวกเหล่าหมัด เนี่ยมีคนกดนะเว้ยเนี่ย แปลว่ามีคนมาล่าบอสแดนเทพนะเนี่ย เนี่ยเลือดมันลดนะเพื่อนๆ พาไปชมตลาดทีเดี๋ยว เดี๋ยวพาไปนะเพื่อนๆ ตอนแรกพาไปแล้วนะครับ เนี่ยเลือดมันลดนะ มันมีคนมานะเพื่อนๆเนี่ยเห็นปะ เนี่ย เลือดมันลด อ้าว มีคนกดผมแดงไปแล้วเหรอ ผมแดงมันเป็นตัวอะไรอะ ได้โดนตีไปแล้ว เออ มาตีผมแดงผมทำไมเนี่ย อ๋อ เป็นหมัด ผมแดงจะ drop ดีสุดในบรรดาบอส อ๋อ ผมแดงอยู่ซีไม่ ไม่ ไม่เห็นครับ ผมแดงอยู่ซีไม่เห็นนะ ผมแดงแน่อยู่ E เนี่ยแหละครับ กำลังโหลด โหลดมาเลย โหลดมาลองเล่นดูครับ จะได้แบบ เขาเรียกว่าอะไร จะได้ ลอง ลองดูครับว่า เออ เราชอบหรือไม่ชอบครับ ไม่ชอบก็ไม่เห็นเป็นไรเลย อย่างน้อยเราก็ได้ลองครับ ดีกว่าคุณพลาดของดีไปบางทีคุณไม่ได้โหลดแล้ว เฮ้ย แม่ง หุย แม่งเล่น แม่งน่าเล่นว่ะ อะไรอย่างเงี้ย เออ มัน มันอาจจะมีความคิดอย่างนี้เข้ามาในหัวก็ได้ครับ ยอดตันเท่าไหร่ สองร้อยสามสิบ ครับ อี พี เจ็ด คลาสสิกไหม คลาสสิกครับ โซนนี้เป็นคลาสสิกนะเพื่อน จะเป็น อี พี เจ็ด คลาสสิก มีแค่สี่อาชีพนะ ไม่มี extreme นะครับ เน้น balance นะครับ แต่ของแดนเทพเป็นของบอสแดนปืน ไป F ไป F ได้เนี่ยครับ อ้าว เดี๋ยวเดี๋ยว F อยู่ไหนอะ อ่าเดี๋ยวแป๊บนึงนะงงว่ะทำไมมา F แล้วอะ เอ้ยทำไมมาศูนย์แล้วอะ แป๊บนึงนะเพื่อนๆงงว่ะ เมื่อกี้มันก็คือ E เนี่ย E แล้วมันก็แล้ว F ไปไหนวะ อันนี้คือแดนเทพเฉยๆเนาะ โอเคเราต้องย้อนกลับ ถ้าไม่มี อ๋อถ้าไม่มี อี เอ็กซ์ ถ้าไม่มีอาชีพ อี เอ็กซ์ จะไม่มีบอสผมแดงอ๋อผมเข้าใจแล้ว ขอบคุณคุณเจเล่มากนะครับแปลว่ามัน ชั้น E มันจะไม่มีนะ อันนั้นอยู่ชั้น E เนาะ